เรามาดูกันดีกว่าว่าสุนัขบำบัดต้องการคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราอยู่กับพี่โอ Therapy Dog Thailand สุนัขบำบัดเนี่ยครับมีหน้าที่อะไรบ้าง
สุนัขบำบัดต้องบอกว่าเป็นธรรมชาติของสุนัขอยู่แล้ว เขาเกิดมาเขาบำบัดเราแล้วถูกไหมคะเรามีสุนัขหนึ่งตัวเราก็มีความสุขเนาะแต่ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังทำคือการสร้างทีมสุนัขนักบำบัดก็คือเจ้าของกับสุนัขของเขา
ครับ ครับ ครับ
เขาจะเป็นนักบำบัดได้ไง เขาต้องมีความรู้ความรู้ก็เกิดจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยค่ะ
ครับ
จากองค์กรต่างๆ ช่วยกันแปลงร่างหลักสูตรจากสมาคมสุนัขบำบัดประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่เรามาทำความร่วมมือกับองค์กรต่างๆกลายไปเป็นหลักสูตรสุนัขนักบำบัดแห่งประเทศไทย
ครับ งั้นคำถามที่2ครับ สมมติว่ามีสุนัขอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะมี passion ในด้านนี้แล้วอยากจะเลือกซื้อสุนัขสักตัวมาเพื่อเป็นสุนัขบำบัด เรามองหาคุณสมบัติอะไรในตัวสุนัขและตัวเจ้าของบ้างครับ
อันดับแรกความรักของทั้งคู่
ครับ
<laughs> อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเพราะว่าเราจะมีกฎนิดนึงก็คือว่าอยากจะให้เขาอยู่ร่วมบ้านกันมาสักปีหนึ่งก่อนสายพันธุ์ไม่จำกัดจำกัดพฤติกรรม
ครับ
ไม่กัดคนไม่กัดสุนัขอันนี้คือสิ่งสำคัญ
ครับ
เก่งไม่เก่งโดดข้ามห่วงได้ไหมไม่ต้องทีมเราอะค่ะ สุนัขพิการเจ้าของเขาอะค่ะพาไปทำงาน แล้วเจ้าของรู้ว่าศักยภาพของสุนัขเขาคืออะไรเขาก็เลยใช้ได้อย่างถูกวิธีกับคนไข้
ครับ ครับ สุดท้ายนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นคนสนใจเรื่องการพัฒนาของสมองเด็กนะครับ ผมเคยพาสุนัขไปช่วยเหลือเด็กที่เขามีปัญหาเรื่องการอ่านเรื่องอะไรพวกนี้ครับเขาไม่มีความมั่นใจในการอ่านเขาก็จะเริ่มจากอ่านหนังสือให้สุนัขฟังก่อน อันนี้ไม่แน่ใจว่าในไทยเนี่ยมีคนสนใจด้านนี้บ้างมีโครงการไหนที่เราสามารถนำสุนัขของเรามาเข้าร่วมได้บ้างครับ
เราแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนของการอบรมเจ้าของกับสุนัขให้มีความรู้
ครับ
ฉะนั้นพอมีความรู้เขาจะไปดูแลคนได้ทุกกลุ่มเลยฉะนั้นกลุ่มเด็กหรือเด็กพิเศษก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่เรามีความรู้ในการที่จะไปดูแลเขา
ครับ ครับ
สิ่งที่เราสามารถทำได้ทั่วไปเลย ก็คือการเข้าเป็นสื่อการสอนสำหรับกลุ่มเด็ก ในปัจจุบันเราก็มีทำนะคะ สอนให้เขารู้จักวิธีการดูแลสุนัข สอนให้เขาคุ้นเคยกับสุนัข เพราะเด็กเนี่ยบางทีแล้วอะเจอสุนัขใหญ่จะกัดไหมกลัว
ครับ
จะเป็นการลดทอนความมั่นใจฉะนั้นเราเป็นการสร้างความมั่นใจให้เขาด้วยการใช้สุนัขตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ ครับ
หรืออย่างการที่เด็กไม่กล้าออกเสียง หรือไม่กล้าอ่านกลัวอ่านผิด แต่อ่านให้สุนัขเนี่ยไม่ต้องกังวล เพราะว่าหมายังไงก็ฟัง ก็เลยกลายเป็นว่าคนส่วนใหญ่มักจะใช้ให้สุนัขไปฟังเด็กอ่านหนังสือ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราเคยทำและประสบความสำเร็จกับเด็กกลุ่มพิเศษ เราไปช่วย support เรื่องของการฝึกเดินสอนให้เดินจูงสุนัขแต่จะมีเด็กกลุ่มที่เขาเดินเขย่งปลายเท้าอะค่ะ
ครับ
เราจะเอาสุนัขเข้าไปอยู่ในรถเข็น
อ่า
เขาจะได้เดินพร้อมเพื่อน แต่ว่าเราจะมีการสอนจังหวะการเดิน
ครับ
สนใจกับการเดิน
อ่า
ว่าการเดินแบบไหนที่มันถูกวิธี
ครับ
ฉะนั้นนะคะ อันนี้เป็นตัวตั้งต้นให้ผู้ปกครองเขาเนี่ยซื้อรถเข็นตุ๊กตา
ครับ
แล้วก็ไปฝึกลูกที่บ้าน
อ่า
ก็ทำให้ลูกมีพัฒนาการที่ดีขึ้น
ความรู้ใหม่เลยนะครับเนี่ย หากใครสนใจที่จะร่วมฮีลโลกไปกับ Thailand Therapy Dog เนี่ยครับ สอบถามข้อมูลได้ผ่านช่องทางไหนบ้างครับ
Facebook Page นะคะ Therapy Dog Thailand สุนัขนักบำบัดแห่งประเทศไทย หรือ @T Thailand T Dog T
โหวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับเวลามากนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ